สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนปี 4 นะครับเรามีเรื่องราวของการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำวันนี้วันศุกร์ส่งท้ายปลายสัปดาห์เช่นเคยนะครับเราก็จะมาดูกันที่ตลาดหุ้นไทยนับตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นมารอบใหญ่แล้วก็ขึ้นต่อเนื่องทีเดียวนะครับแต่พอมาสัปดาห์นี้เราเริ่มเห็นตลาดหุ้นไทยขึ้นต่อลำบากแล้วเพราะว่าตลาดเนี่ยอาจจะตึงๆไปบ้างนะครับก็เลยมีนักลงทุนสงสัยว่าตลาดหุ้นไทยเมื่อขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยจะต้องมีการปรับฐานจะต้องมีการย่อลงไปบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูตลาดหุ้นไทยจนถึงล่าสุดนี้กันครับดัชนี Set Index นะครับหรือว่าดัชนีตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยวันนี้ยังคงบวกได้อีกเล็กน้อยนะครับขึ้นมาสักประมาณ 3 จุดแต่เราก็ยืนแถวๆสักประมาณ 1,575 จุดมาพักใหญ่แล้วเหมือนกัน ปริมาณการซื้อขายในช่วงแรกนี้เข้ามาแล้ว 2,100 ล้านบาทนะครับราคาน้ำมันวันนี้ขยับบวกขึ้นมาเล็กน้อยครับที่สหรัฐอเมริกาขึ้นมา 19 เซนต์ต่อบาร์เรลและราคาน้ำมันที่ยุโรปบวกขึ้นมา 16 เซนต์ต่อบาร์เรลครับ ส่วนทิศทางของราคาทองคำวันนี้ปรับตัวย่อลงมาเล็กน้อยนะครับทองคำแท่งขายออกที่ 20,200 บาทแล้วก็ทองรูปพรรณขายออกที่ 20,700 บาทวันนี้ปรับตัวลดลงมา 50 บาทต่อบาททองคำครับช่วงหน้าผมจะไปพูดคุยกันกับคุณนครจากบล.ไอร่านะครับเพื่อประเมินภาพการลงทุนในตลาดหุ้นไทยระยะต่อไปควรจะต้องลงทุนกันอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ อย่างที่เกริ่นไปนะครับช่วงนี้เราจะลองมาประเมินภาพการลงทุนในตลาดหุ้นไทยระยะต่อไปว่าแนวโน้มน่าจะเป็นอย่างไรผมพูดคุยกันกับคุณนครกลศรีชัยประธานเจ้าหน้าที่การตลาดของบล.ไอร่าให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พูดถึงปัจจัยที่มากระทบตลาดหุ้นกันก่อนตั้งแต่คุณโดนัลด์ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งเห็นว่าขยันทำงานมากนะครับออกนโยบายมาเรื่อยๆเลย
<laughs> ผมว่า ล่าสุดก็ไปคอมเมนต์เรื่องข้อตกลง กับประเทศออสเตรเลียเรื่องผู้อพยพ
ครับ
นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยผมว่านโยบายทางด้านต่างประเทศของทรัมป์เนี่ย อาจจะเป็นปัจจัยที่จะต้องรบกวนตลาดหุ้นทั่วโลก
ครับ
ในรอบปีเลย นะฮะทีนี้เนี่ย อันนี้อาจจะทำให้ดัชนีเขาเรียกว่า VIX เนี่ย Volatility Index เนี่ยดัชนีค่าความกลัวเนี่ยหรือว่าการเหวี่ยงหรือว่าการไม่แน่นอนเนี่ยดัชนีไม่แน่นอน
ครับ ครับ
VIX เนี่ยนะฮะปรับตัวสูงขึ้นนะฮะ ทีนี้เนี่ยปัจจัยตรงนี้เนี่ยมันก็คง ผมว่าต้องกลับมาดูปัจจัยบ้านเราดีกว่านะฮะ
อะฮะ
ทีนี้พอปัจจัยบ้านเราเนี่ยผมหลายๆปัจจัยนี้ไม่ว่าพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังดูโอเคอยู่นะฮะล่าสุดก็ทาง
ครับ
สภาพัฒน์ก็จะปรับประมาณการตัว GDP ปี 60 โต
อืม
3 บวก 3.6 นะฮะแล้วก็มีโอกาสขยับใกล้
ครับ
4.1%
อืม
นะฮะ
ถือว่าที่ค่อนข้างดีเลย
อันนี้เป็นปัจจัยบวกนะฮะ
ครับ
ซึ่งจริงๆพอเป็นปัจจัยบวกตรงนี้ปุ๊บเนี่ยไม่ว่าโครงการ Thailand 4.0 เนี่ยม
ครับผม
องระยะกลางจนถึงระยะยาวๆเนี่ยมองข้ามช็อตไป ปลายปีเนี่ยผมว่าตลาดหุ้นดูโอเคอยู่
ครับผม
นะฮะแต่สั้นๆเนี่ยโอเคหลังจากที่ตลาดหุ้นปรับมาตั้งแต่ตอนปลายปี
ปลายปีที่แล้วใช่
ที่แล้วปรับขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะร่วมร้อยจุดได้นะผมว่า อาจจะมีการพักฐาน
ครับ
นะครับอาจจะมีการพักฐานทีนี้เนี่ยพอมาดูปัจจัยเรื่องนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็จะมีผลกระทบต่อในเรื่องของ
อืม
fund flow
ครับผม
ที่จะไหลเข้าในตลาดหุ้นนะฮะ
อืม
ซึ่งปัจจัยอันนี้เนี่ยไม่ใช่กระทบแต่บ้านเราอย่างเดียว
ครับ
นะฮะเราจะเห็นว่าโอเค ในกราฟเนี่ย fund flow เนี่ยเริ่มบวกทั้งบวกทั้งลบสลับกันไป
ไม่ค่อยชัดเจนแล้ว
ไม่ค่อยชัดเจนนะฮะ
ครับผม
ส่วนหนึ่งก็อาจจะมีอาจจะฝรั่งอาจจะ นักทุนต่างประเทศอาจจะโอเคขายหุ้นในตลาดบ้านเรานะเพื่อที่จะ
ครับ
ลดความเสี่ยง
อืม
ขณะเดียวกันเม็ดเงินเนี่ยก็อาจจะไหลไปในทั้งโอเคตลาด commodity ที่มีสินทรัพย์มาปลอดภัยเช่นทองคำนะฮะฉะนั้นผมคิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยในช่วงปีนี้เนี่ย
ครับผม
ก็คงผันผวน นะฮะแต่
ครับ
อย่างที่บอกว่าโอเค ระยะกลางระยะยาวบ้านเรายังดีอยู่
อืม
นะครับทีนี้มาดูบ้านเราระยะสั้นๆในระยะสัปดาห์เนี่ยนะฮะ หลังจากที่ตลาดหุ้นขึ้นมาประมาณ 1,500 กว่าจุดเนี่ยจาก 1,500 ขึ้นมาประมาณเกือบๆ
ครับ
1,600 เนี่ยนะฮะ
อืม
ถึงตรงนี้เนี่ยมีแนวต้านสำคัญพอสมควร
ครับ
นะครับก็อยากจะให้เราลองไปดูในกราฟนะครับว่าพอถึงตรงนี้เนี่ยทำไมตลาดถึงเหมือนกับจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้จะลงก็ลงไม่ได้นะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยอยากจะให้เราลองไปดูในกราฟนะฮะเราจะเห็นว่าโอเคตัวกราฟเนี่ยนะครับ จริงๆตัวกราฟถ้าดูจากกราฟเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปี 2013 เนี่ยนะฮะเราเคยทำ high แถวๆ1649 นะฮะ
อืม
แล้วก็ตอนปี 2015 เราเคยทำ high 1619 จนถึงตอนนี้เราลาก2เส้นนี้ผ่านมาเนี่ยนะฮะเราพบว่าโอเคแนวต้านเนี่ยอยู่แถวๆใกล้ๆ
ครับ
1,600 นะฮะ ก็คือประมาณสัก 1,585 นะฮะซึ่งเมื่อตอน
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วก็พยายามจะขึ้นไป 1,600 นะฮะแล้วก็ถอยลงมา
เออ แล้วก็ทะลุไม่ได้
แล้วก็ทะลุไม่ได้นะฮะตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะสำคัญเลย
อืม ครับ
นะสำหรับหุ้นตลาดหุ้นบ้านเรา
อะฮะ
นะ ขณะเดียวกันเนี่ยเรามาดูเครื่องมือตัว RSI เนี่ยเราก็เริ่มเห็น เหมือนกับ คราวที่แล้วเนี่ยตลาดขึ้นไป 1558 RSI อยู่แถวๆประมาณ 70 กว่าๆนะฮะแถวๆตรงนี้นะฮะ 74.73 รอบนี้เนี่ยตลาดขึ้นไป
ครับ ครับ
1,600 RSI อยู่ 66 ก็คือ
อ๋อเออใช่
RSI เตี้ยลง ซึ่งคนที่ศึกษาทางด้านเทคนิคเนี่ยก็บอกเฮ้ยถ้าอย่างนี้เนี่ยสัญญาณอย่างนี้
ครับ ไม่ค่อยดี
มันไม่ค่อยดี
อืม
นะฮะทีนี้พอไม่ค่อยดีปุ๊บเนี่ยตลาดก็อาจจะมีการพักตัว
ครับ
เพื่อที่จะให้ตัว RSI เนี่ยที่ปรับสูงขึ้นมาเนี่ยปรับตัวลงมาแต่แถว 50 นะฮะตอนนี้มันอยู่แถวแถว
อืม
62 ฉะนั้นอาจจะต้องจับตาดูว่าถ้าอาทิตย์หน้าเนี่ยนะฮะตลาดหุ้นปรับตัวลงมาแล้วตัว
ครับ
RSI ยังยืนเหนือ 50 ได้เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วตัวดัชนีเนี่ยนะแย่ๆก็คือไม่ควรจะต่ำกว่าเส้น 10 สัปดาห์ก็คือประมาณสัก 1548 สัปดาห์หน้าก็จะขึ้นไปประมาณสัก
ครับ
1550 นะครับ
อืม
ฉะนั้น
ก็คือถ้าเลี้ยงอยู่เหนือ 1,550 ยังพอลุ้นต่อได้
ยังพอลุ้นต่อได้และแต่จริงๆเนี่ย มาดูเนี่ยกราฟรายเดือนเนี่ยตลาดก็ยังไม่เสียทรงนะฮะกราฟรายเดือนเนี่ยเรายังเห็นว่าโอเค
ครับ
พูดง่ายๆคือว่า 5 เดือนอยู่เส้นสีเขียว 1540 นะครับ10
ครับ
เดือนอยู่ 1512 นะฮะ
อืม
ก็ตรง 1540 ก็จะคล้ายๆกับตรงเส้น 10 ตรงเส้น 5 เดือนตรง 1540 ก็จะคล้ายๆกับตรงเส้น 10 สัปดาห์พอดีนะฮะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าอาทิตย์หน้าตลาดเนี่ยมีความผันผวนและปรับลงมาแถวๆ 1540 เนี่ย อาจจะเป็นจังหวะที่ เข้าไปดูหุ้นที่ปันผลดี
อืม
นะฮะ
ครับ
เพื่อที่จะ ลงทุนในช่วงต่อไปได้นะฮะ
ครับครับเรามองระดับการปรับลงก็อาจจะสักประมาณ
ครับ
20-30 จุดช่วงนี้ก่อน
ครับ
อืมครับแล้วถ้าลงไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะจับจังหวะในการเข้าไปซื้อหุ้นประเภทไหนตัวไหนดี
จริงๆเมื่อตอน ปลายปีผมก็มีแนะนำให้ดูหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะฮะ
ใช่ครับโอ้ขึ้นมาเยอะเลย
ก็ ขึ้นมาเยอะเลยนะฮะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยหุ้น ในทางไอร่านี่ก็มองว่าโอเคกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่น่าสนใจณตอนนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะมีตัว KTB นะฮะ KTB เนี่ยประกาศงบออกมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นประกาศงบมาก็ดีนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะจ่ายปันผลได้ถึง
อืม
4.7% นะฮะ
ครับ
แล้วก็มองว่าโอเค EPS เนี่ยจะโต 10% ขึ้นเป็น
อืม
2.5 บาทต่อหุ้นนะฮะ
ครับ
พอโต 2.5 บาทต่อหุ้นเนี่ยแล้วก็ราคาปัจจุบันแถวๆ19 บาทเนี่ย PE อยู่ 7.6 เท่านะฮะ Price ต่อ
อะฮะ
Book Value อยู่ 0.89 เท่า
ครับ
นะฮะฉะนั้นผมว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจนะฮะแล้วก็มาดูตัวกราฟผมว่าตัว
อืม
KTB ก็ไม่เลวนะฮะตัวกราฟถ้าดูตัวกราฟรายเดือนเนี่ยเหมือนกับกำลังจะตั้งลำนะฮะกำลังจะตั้งลำขึ้นมานะฮะ
อา ใช่ หลายคนติดน่าจะติดอยู่เหมือนกันเพราะว่าเคยมีการลงรอบใหญ่ๆของ KTB มาตอนนี้ก็น่าจะยังถือลุ้นต่อได้นะครับ
ยังถือลุ้นต่อได้ฮะอย่างตัว KTB เนี่ยนะฮะ อันนี้มีข้อบกพร่องนิดนึงนะฮะกราฟมีปัญหานิดนึงอย่างตัว KTB เนี่ย
ครับ
ถ้าเราคิดว่าโอเค กำไรปีละ2.50 บาท
อืม
นะฮะ book value มันกระเถิบขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วล่ะ
ครับผม
นะครับงั้นตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะสำหรับตัว KTB
แล้วถ้าปีนี้โครงการภาครัฐเร่งออกมาได้เยอะทาง KTB ก็อาจจะได้รับอานิสงส์ไปด้วย
ใช่ฮะโอเคตัว KTB กราฟกลับมาแล้วนะฮะเราจะเห็นว่าสั้นๆเนี่ยจะติดแนวต้านอยู่แถวๆเส้น200 สัปดาห์ 19.40 นะฮะ
อ่าฮะ
แต่ดูกราฟเนี่ยโอเค ถ้าย่อลงมาแถวๆ18 บาทต้นๆเนี่ยผมว่าหุ้นตัวนี้
น่าสนใจ
น่าสนใจ
อืมครับเห็นว่ามีอีก
นะครับแล้วก็จะได้ประโยชน์จากโครงการภาครัฐ
ก็คือได้ปันผลด้วยช่วงนี้ก็อาจจะเน้นปันผลเพื่อความปลอดภัยไปก่อน
ถูกต้อง ถูกต้องครับช่วงนี้ต้องเน้นปันผลก่อน
อืมครับมีตัวอื่นอีกไหมครับที่ตัวปันผลยังน่าสนใจอยู่แล้วพื้นฐานของบริษัทก็แข็งแรง
นะครับ ที่ under value นะก็มีในกลุ่ม property นะก็คือหุ้นตัว B-Land นะฮะ
ครับผม
ที่ทาง research ของ ไอร่า เนี่ยมองว่าหุ้นตัวนี้หุ้นตัว B-Land เนี่ยน่าสนใจ
อ่าฮะ
นะครับหุ้นตัว B-Land เนี่ยนะราคาแถวๆนี้นี่มีปันผลประมาณ 3.6%
ครับผม
นะครับแล้วจะมีกำไรพิเศษจากการขายที่ดินที่ศรีนครินทร์นะฮะ
อืม
แล้วอนาคตเนี่ยนะฮะ รถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยจะเข้าไปใน
ครับ
Impact Arena
อ๋อก็จะเป็นปัจจัยบวกในอนาคตของเขาได้อีก
นะฮะ ใช่ครับก็จะเป็นปัจจัยด่วนแล้วก็คาดว่าจะจ่ายปันผลในประมาณ7สตางค์ก็คิดเป็น 3.6% นะ
อืมครับ
ปัจจุบันเนี่ยราคาที่บาท90เนี่ยตอนนี้วันนี้ขึ้นไปบาท96นะฮะ
ครับ
ต่ำกว่า book value ที่2บาท 36นะแล้วดูเรามาดูกราฟเนี่ยจะเห็นว่าโอเคกราฟราย
อืม
week เนี่ยเป็น ผมว่าเป็นกราฟขาขึ้นนะฮะ
ครับ
แต่โอเคอาจจะตึงนิดหน่อยนะแต่
อืม
ราย month ก็ยังไม่เสียนะฮะ
ครับ
กราฟราย month ก็ยังไม่เสีย
ตัวนี้เขาก็มีรอบของเขานะครับบทจะขึ้นก็ขึ้นไวแล้วก็อาจจะพักนานแล้วก็เดี๋ยวก็มีรอบของเขากลับมาใหม่
ถูกต้องฮะใช่ฮะครับ
ก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของหุ้นแต่ละตัวด้วยเวลาลงทุนเนี่ยนะครับมาดูเรื่องของค่าเงินบาทสักนิดหนึ่งดีไหมครับจะได้เห็นภาพของแนวโน้มฟันฟลอในอนาคตด้วยว่าน่าจะไปในทิศทางไหนครับ
ครับ ตัวค่าเงินบาทนะฮะเดี๋ยวรอดูกราฟนิดนึงนะฮะ
ครับ แต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสักประมาณตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเหมือนกันเราเห็นเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างต่อเนื่องทีเดียวนะครับ ก็ยัง
ค่าเงินบาทเนี่ยนะฮะ ถ้าเรามาดูเนี่ย
ครับ
อันนี้กราฟรายวันนะฮะค่าเงินบาทเนี่ย
อืม
แข็งค่าจากตั้งแต่แถวแถว36แล้วแข็งค่าลงมาตรงนี้นะฮะ
ใช่ใช่ครับ
แต่มาดูกราฟราย week นะฮะกราฟราย week ก็ยังมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าต่อ
อ่าฮะ
นะยังแข็งค่าต่อนะฮะแต่มาดูกราฟรายเดือนเนี่ยนะฮะ
ครับ
การแข็งค่าเนี่ยนะฮะ จะมีโอกาสแข็งค่ามาถึง เส้น 25 เดือนที่ 34.90 นะฮะ
อ๋อ ก็คือมันก็ใกล้จะ
ก็ใกล้แล้วฮะ
ใกล้สุดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นต่างชาติเข้ามาซื้อหุ้นเยอะๆเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาแล้ว
ใกล้สุดแล้ว ก็เป็นไปได้นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยอยากจะให้จับตาดูว่าสมมุติถ้าแข็งค่าต่ำกว่าตรง 34.9 เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นแนวโน้มที่จะทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าต่อไปเรื่อยๆก็ได้
อ๋อถ้าทะลุลงมา
ถ้าทะลุลงมานะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าทะลุลงมาเนี่ยเงินบาทมันก็จะแข็งค่าไปเผลอๆอาจจะไปแถวๆ
อืม
33 บาทเลยก็ได้
อืม
นะฮะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเงินบาทแข็งค่าตรงมาลงมาแถวๆประมาณสัก30
ครับ
34.9 หรือว่าแถวๆนี้เนี่ยนะฮะผมคิดว่า
ครับ
ฟันโฟเนี่ยอาจจะตื้อๆหน่อย
อืม
นะ
โอเคได้ครับก็คือโดยสรุปแล้วทางคุณนครมองว่าตลาดหุ้นไทยอาจจะขึ้นมาพักใหญ่แล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วช่วงนี้อาจจะต้องมีการพักตัวบ้างนะครับถ้าลงไปสักประมาณ 1,550 เนี่ยน่าสนใจในการเข้าไปซื้อหุ้นและทางทีม Research ของ ไอร่า ก็แนะนำ2ตัวก็คือ KTB หรือว่าธนาคารกรุงไทยแล้วก็หุ้นของ B-Land นะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณนครมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เรายังคงติดตามแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยได้ทุกวันศุกร์นะครับจากทางบล.ไอร่าวันนี้เวลาของรายการรวยหุ้นรวยลงทุนหมดแล้วนะครับคุณนครผมเฉลิมพรและทีมงานลาผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ